เราเองก็เปรียบดังเส้นทาง
เชิญด้านในเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์เซรามิกลำปางของเรานะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ค่ะจะเป็นประวัติของผู้ก่อตั้งโรงงานของเราค่ะ ในภาพนะคะจะเป็นคุณอาปาอี้ค่ะ ซึ่งเป็นชาวจีนแคระนะคะ ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้ค้นพบแร่ดินขาวที่เมืองลำปางเป็นที่แรก เลยก่อตั้งเป็นโรงงานเซรามิกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าค่ะ แร่ดินขาวของเรานะคะ ถูกค้นพบที่แรกเลยค่ะ ที่บ้านปังค่าอำเภอแจ้ห่มนะคะ และจุดนี้ค่ะ จะเป็นภาพของโรงงานของเรานะคะ ซึ่งคุณอาปาอี้เนี่ยได้ก่อตั้งโรงงานธนบดีสกุลขึ้นมาค่ะ โรงงานของเรานะคะก็จะมีการผลิตทั้งถ้วยขนม ถ้วยตะไลแล้วก็ชามตาไก่ค่ะ
ผมชอบกินบ่อยๆนะครับ
ชอบกินถ้วยเหรอคะ
ชอบกินขนมถ้วยครับคุณไกด์แหมตลกกับเราเนี่ย
แซวเล่นค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นการเพ้นลายค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเพ้นลายตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือว่าจะเพ้นตามแบบเราก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเผาแล้วก็ส่งกลับไปให้ที่บ้านได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าตามสบายก่อนนะคะ ฮัลโหลว่าไงแก
เฮ้ยมอนเนี่ยเรากำลังเช็คเอาท์นะ ไม่เจอพี่ศักดิ์เลยอ่ะ ฝากขอบคุณแกหน่อย เดี๋ยวเราขอฝากรูปภาพทั้งหมดไว้ที่นี่หน่อย สอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาเอา ตอนนี้ตื่นสายมากเลยอ่ะ ต้องรีบไปสนามบินแล้ว เนี่ยรอมอไซค์รออยู่อ่ะ แค่นี้ก่อนนะ ฝากบอกด้วยนะพี่ศักดิ์อ่ะ
เฮ้ยฮัลโหล อะไรวะ รีบระดับ10ไม่เว้นจังหวะให้ฉันพูดบ้างเลยนะ บ้าปิง
น้อง สนามบินด่วนเลย
เดินทางบนถนนวุ่นวายดูช่างสับสนหลากหลายสไตล์ผู้คนเมืองลำปางนะ
ก็ ถ้าเป็นจันทร์อังคาร ประมาณ3-4 โมงได้ไหมคะ คือเสาร์อาทิตย์เต็มหมดแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ อาจจะได้เย็นๆนะคะ ใช่ประมาณ5-6 โมงแต่ยังไงเดี๋ยวบวยเช็คให้อีกทีดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ยังอยากจะรัก
พี่เป็นไรไหมอะ พี่รถเป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไรนะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นไรไหมอะ
โอ๊ย
คุณ ให้ฉันพาคุณไปส่งโรงพยาบาลเถอะไปให้หมอตรวจหน่อยนะเผื่อมันเป็นอะไรเดี๋ยวฉันรับผิดชอบค่าเสียหายหมดเลยนะ
ผมว่าหมอคงช่วยอะไรผมไม่ได้แล้วครับ ขอโทษ
งั้น ถ้าคุณไม่ไปหาหมออ่ะ คุณไปนั่งพักที่ร้านกาแฟของฉันก่อนนะอยู่ตรงนี้เองนะ นะไป นุ่น เดี๋ยวหาน้ำให้คุณเขาดื่มด้วยแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ชามมาด้วยนะแล้วก็ผ้าขนหนูด้วย คุณนั่งนี่นะ ให้ฉันประคบน้ำแข็งให้นะ
โอ๊ย
คุณกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าอ่ะ คุณอยากให้ฉันช่วยอะไรคุณบอกฉันได้เลยนะ ฉันยินดีชดใช้ทุกอย่างเลยอ่ะ มือคุณบวมมากเลยอ่ะ คุณไปโรงพยาบาลกับฉันไหม เผื่อไปเช็คดูว่ากระดูกข้างในมันเป็นไงบ้างอ่ะ นะไปเถอะนะ
ฮะ ก็ดีครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ยมือผมเย็นไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะ มือคุณยังเจ็บอยู่ไหมอะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับ
ว่าแต่เมื่อกี้คุณกำลังรีบไปไหนหรอ
ผมกำลังไปสนามบิน
แปลว่า ฉันทำคุณตกเครื่องเหรอ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันจองตั๋วให้คุณใหม่ถ้าเป็นไฟล์เย็นนี้ทันไหมอะ
คุณครับคุณครับคุณครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรที่คุณทำได้แล้ว มันสายไปแล้วครับ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสินะคะ งั้นถ้ามีอะไรฉันช่วยได้อะ ก็บอกแล้วกันนะ
คือผมกำลังจะไปสอบปริญญาโท เรียนต่อต่างประเทศ เป็นการสอบวัดระดับทางดนตรี แต่ตอนนี้มันจบแล้วครับ